เชิญพี่ๆทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เข้าห้องประชุมได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ
อีกหนึ่งธุรกิจในเครือของบริษัทสตาร์เวลนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญมา
ครับต้องขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนง แล้วก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะครับที่ให้เกียรติกับผมเองแล้วก็สตาร์เวลมาด้วยดีตลอดไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เรา เปิดบ้านคนละครอย่างเป็นทางการ ซึ่งเราอาจจะมีการดำเนินธุรกิจมาระยะหนึ่งแล้ว แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับก็ถือว่าธุรกิจก็กำลังไปได้เป็นอย่างดีนะครับ เราก็เลยถือว่าเปิดอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับ เพื่อว่าให้ผู้สื่อข่าวทุกท่านได้สอบถามนะครับ หรือว่าได้สัมภาษณ์นะครับ ต้องบอกว่าบ้านคนละครเป็นบริษัทในเครือของตาเวลที่ดำเนินธุรกิจผลิตรายการโทรทัศน์ ผลิตละครนะครับ แล้วก็ปั้นดารานักร้องนักแสดงนายแบบนางแบบนะครับ เพื่อส่งไปเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดเวทีระดับประเทศนะครับ และก็ระดับโลกต่อไปนะครับ วันนี้เราก็มีน้องๆที่อยู่ในสังกัดของเรา ซึ่งเป็นผลผลิตของบ้านคนละครนะครับ เพื่อจะมา ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ ยังไงก่อนอื่นนะครับ ก็ต้อง ขอฝากพี่สื่อมวลชนทุกท่านช่วยสนับสนุนผลงานของน้องๆทั้ง ห้าหก ท่านด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้พี่ๆทางสื่อมวลชนท่านใดมีประเด็นอะไรสงสัยท่านดรบุญมาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ท่านเปิดเต็มที่เลยค่ะ
ดรครับเอ่อน้องๆที่ส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในสังกัดเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนโคราชหมดไหมครับ
ทั่วประเทศครับ แต่เนื่องจากว่าอาจจะเป็นดวงที่สมพงษ์กันส่วนหนึ่งก็เป็นโคราช โคราชจริงๆตอนนี้มีแค่สองคนเองนอกนั้นก็มีหลากหลายจังหวัดนะครับ หลากหลายจังหวัด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนภาคอีสาน บ้านคนละครเป็นส่วนหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าผมเองอาจจะได้รับโอกาสนะครับ มีสายสัมพันธ์นะครับ กับ กับทุกๆท่านที่อยู่ในหลากหลายสาขาอาชีพ มันก็เลยเป็นโอกาสในการต่อยอดบ้านคนละครอีกส่วนหนึ่งแนวคิดของผมเอง ผมต้องการให้ โอกาสสำหรับคนที่ต่างจังหวัด ที่มีความฝัน มีความสามารถ แต่ขาดโอกาส นะครับ บ้านคนละครเป็นส่วนหนึ่งที่จะมอบโอกาสให้กับน้องๆที่มีความฝันและมีความสามารถ เพื่อก้าวสู่วงการบันเทิงที่มีความสามารถหลากหลายด้านครับ
แบบของรายการต่างๆที่เราจะ ผลิตนะครับมันเป็นแบบไหนบ้าง
ครับ เป็นทั้งละครซิทคอมนะครับ แล้วก็ละครซีรีส์ในอนาคตที่เราจะทำแล้วก็เป็นละครยาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายการก็จะเป็นรายการอาหาร รายการท่องเที่ยวนะครับ ส่วนของนักร้องก็จะเป็นสไตล์นักร้องลูกทุ่ง หรือเป็นกึ่งกึ่งเพื่อชีวิต ในส่วนของนายแบบนางแบบก็เป็นเวทีประกวดนะครับ ระดับประเทศแล้วก็ส่งไประดับโลกนะครับ ซึ่งจาก ปัจจุบันนะครับของเราก็ได้รับลิขสิทธิ์ Mister Supranational Thailand นะครับ ซึ่งส่งน้องโรมไปประกวดที่ตุรกีอ่าโทษทีครับที่โปแลนด์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อีกเวทีหนึ่งนะครับ เวทีอ่า Best Model of the World นะครับ ซึ่งอ่าเราได้คัดเลือกแล้วก็ได้ส่งตัวแทนของอุมอิมไปประกวดในเวทีที่ประเทศตุรกี ซึ่งได้รับรางวัลมาสองรางวัล รางวัลอ่าอ่า Best Asia นะครับ ซึ่งเป็นนางแบบที่เซ็กซี่แล้วก็สวยแล้วก็มากความสามารถที่สุดในเอเชียนะครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนะครับ National Costume นะครับ คือชุดประจำชาติดีเด่น ซึ่งได้รับความฮือฮาเมื่อประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
เรามองตลาดของเรื่องความบันเทิงยังไงครับเราถึงโดดมาเล่น
เรามองถึงการให้โอกาสมากกว่าครับ ให้โอกาสคนที่มีความอยาก มีความฝัน มีแรงบันดาลใจ และก็มีความสามารถแต่ขาดผู้สนับสนุนครับ ผมมองเป็นว่าโอกาสมากกว่าครับ
เงื่อนไขน้องที่จะเข้ามาเป็นอยู่ในบ้านคนละครมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้าง
มีเงื่อนไขผมจะดูจากตัวบุคคลก่อน มีความมุ่งมั่นความตั้งใจรับผิดชอบเป็นบุคคลที่ที่เป็นคนที่คำนึงถึงผู้อื่น โดยเฉพาะสังคมและก็คนรอบข้างนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบุพการี ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ นอกนั้นเราก็จะดูที่ความสามารถดูบุคลิกภาพนะครับ คือผมต้องการให้ น้องๆสังกัดบ้านพลครเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนายแบบนางแบบนะครับ อันนั้นเป็นพื้นฐานส่วนหนึ่งเนี่ย ทุกคนจะต้องเป็นดารานักแสดง แล้วทุกคนจะต้องเป็นดารานักร้องที่สามารถเวลามีงานอีเวนต์งานโชว์ตัวสามารถร้องเพลงได้ และสิ่งสำคัญที่สุดครับ ทุกคนต้องมีจิตสาธารณะที่จะช่วยเหลือกิจกรรมของสังคม หรือว่าช่วยเหลือผู้ขาดแคลนโอกาส
ตอนนี้มีน้องๆอยู่ในสังกัดกี่คนครับ
จริงๆแล้วน้องๆในสังกัดประมาณ หกเจ็ด คนนะฮะ แต่น้องๆบางท่านที่เรายังไม่ได้รับเข้ามาสังกัดก็มีหลายคนที่ติดต่อเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ แต่เนื่องจากว่าถ้าเรารับเข้ามาแล้วเราไม่สามารถจะผลิตหรือปั้นได้เนี่ย เราคงยังไม่ได้รับเข้ามาสังกัดจริงๆนะครับ เราแค่เป็นคนรู้จักมีงานก็ส่งงานให้เท่านั้นเองนะครับ แต่น้องๆคนใดที่เราคิดว่า เรามั่นใจแล้วว่าเราจะพัฒนาเราก็จะรับเข้ามาอยู่ในสังกัดของเรา ครับ
ตอนนี้น้องๆมีผลงานอะไรที่เด่นๆบ้างนะครับ
น้องๆมีผลงานอย่างอุมอิ่มก็ Best Best Model of Thailand แล้วก็ได้รางวัล Best Asia นะครับในเวที Best Model of the World ที่ตุรกีนะครับในส่วนของน้องโรมเองก็เป็นตัวแทนที่เราคัดเลือกเนื่องจากว่าอาจจะจัดประกวดใหญ่ไม่ได้นะครับอ่าก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่โปแลนด์นะครับที่ได้รับความฮือฮาก็คือผ้าขาวม้านะครับเหมือนสีเหมือนธงชาตินะครับซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยบางประเทศจะใส่เป็น ชุดว่ายน้ำแต่ของเรา adapt ประยุกต์นะฮะอดุกเอ่อโทษที adapt คือประยุกต์นะครับผ้าขาวม้าให้เป็นชุดว่ายน้ำนั่นคือดีไซน์ที่มีความแตกต่างนะครับในส่วนของออลลี่เองนะครับก็ ผลงานก็เป็นนักแสดงนะครับครอบครัวหรรษาแล้วก็รายการหาไม่จำกัด แล้วก็เป็นนายแบบโทษทีครับเป็นนางแบบแล้วก็มีผลงานต้องให้ออลลี่นำเสนอดีกว่านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็หนูนะคะออลลี่ค่ะตติยาค่ะสังกัดบ้านคนละครสองสามสี่ค่ะก็ตอนนี้นะคะผลงานนะคะที่กำลังได้ทำอยู่นะคะก็คือจะเป็นผลงานเพลงนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ตัวออลลี่คนเดียวนะคะก็มีทั้งน้องท็อปแล้วก็พี่ภูมิธนภูมิด้วยนะคะก็คือออลลี่ก็จะร้องเพลงบอกให้อ้ายบายปีค่ะสามารถ search ฟังใน YouTube ได้นะคะตอนนี้ก็ได้ อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีแฟนคลับนะคะก็เข้ามาฟังค่อนข้างที่จะ ยอดวิวเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะก็
ออลลี่พี่ๆนักข่าวอยากบายทำยังไง
<laughs> ถ้าชอบก็ให้กดไลค์ถ้าอยากไปให้กดแชร์ค่ะ <laughs> ค่ะก็ตอนนี้ก็ สังกัดบ้านพลกรของเรานะคะก็ได้แสดงเรื่องแสดงซิทคอมเรื่องครอบครัวหรรษานะคะทางช่องห้านะคะเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะทุกวันศุกร์เลยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของรายการอาหารค่ะก็อย่างเช่นรายการตาถึงนะคะที่เราเคยได้ไปบันทึกเทปนะคะก็ on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ๆสามารถติดตามใน YouTube ได้นะคะแล้วก็ ในผลงานเพลงก็จะมีน้องท็อปสุวัฒน์นะคะเป็นเพลงแอบอยู่แอบกินค่ะเป็นเพลงเนื้อหากระแทกกระทานนะคะก็เป็นสำหรับใครที่กำลัง แอบอยู่แอบกินนะคะก็สะดุ้งกันแน่นอนนะคะกับผลงานเพลงนี้นะคะตอนนี้ยอดวิวก็ค่อนข้างที่จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆอีกเช่นกันนะคะก็ต่อมาเป็นพี่ภูมิธนภูมินะคะพี่ภูมิก็จะร้องเพลงแฟนเก่าเท่ากับศูนย์นะคะตอนนี้ก็ได้ปล่อย เอ็ม วี มาแล้วนะคะแต่ก็ ยอดวิวก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะเพลงนี้จะเป็นเพลงก็สไตล์อกหักนะคะซึ้งๆนะคะรับรองว่าใครที่ฟังน้ำตาร่วงแน่นอนนะคะ แล้วก็น้องออยนะคะก็อันนี้เป็นน้องใหม่นะคะของทางสังกัดนะคะก็คือ น้องออยได้มาประกวดนะคะแล้วก็ท่านดอกเตอร์ก็ได้เล็งเห็นถึงความสามารถนะคะของน้องออย ก็เลยให้น้องออยเซ็นสัญญากับทางสังกัดบ้านคนละครสองสามสี่ของเรานะคะแล้วก็ได้ร่วมแสดงละครซิทคอมเรื่องครอบครัวหรรษาทางช่องห้ากับพวกเราค่ะก็พี่อุ๋มอิ๋มกับ น้องโรมนะคะก็ได้แสดงครอบครัวหรรษาด้วยเช่นกันค่ะพี่ๆสามารถติดตามนะคะได้ที่ละครซิทคอมของเราค่ะ ค่ะแล้วก็นอกจากผลงานละครนะคะก็จะมีอีกหลากหลายผลงานค่ะก็อย่างเช่นเดินแบบถ่ายแบบค่ะก็รับงานได้เรื่อยๆนะคะ
นะครับแล้วก็มีช่างแต่งหน้าทำผมหรือเสื้อผ้าเนี่ยเราดูแลให้นะครับน้องๆก็รับงานตั้งแต่ตั้งแต่เปิดมาใช่ครับ
ส่วนรายได้ที่ได้นี่ตอนนี้คือให้น้อง
ก็ให้ให้ให้น้อง นะครับ
แต่
ก็หลักหมื่นหลักแสนก็มาคุยกันนะครับถ้าหลักพันก็ให้น้องเป็นค่าขนมไปก่อน
แต่เข้ามานี่ก็คือไม่ได้เก็บอะไรน้องใช่ไหม
ไม่ได้เก็บครับแล้วก็ต้องบอกกับทุกท่านว่าทุกเวทีประกวดเราอย่างอุ๋มอิ๋มเองเนี่ยเรารู้จักอุ๋มอิ๋มเนื่องจากอุ๋มอิ๋มได้เวทีมิสแกรนด์สระบุรีอย่างของโรมเนี่ย เนื่องจากได้ตำแหน่งอ่ามิสซูเปอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์นะครับอ่าบางท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเราได้ตำแหน่งแล้วทำไมมาทำงานกับเราเราก็จะคุยก่อนว่าน้องสนใจไหม แต่ก่อนอื่นเราจะดูก่อนว่าน้องเนี่ยเป็นคนดีหรือไม่ นะครับมีน้ำใจไหมแล้วมีความสามารถทางไหนได้บ้างเราก็จะส่งไปเรียน อ่าบางคนสนใจการเดินแบบถ่ายแบบก็จะส่งไปบางคนสนใจร้องเพลงก็จะส่งไปกับครูเพลงบางคนสนใจการแสดงก็จะส่งไปเรียนกับผู้กำกับที่มีชื่อเสียง นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เลยทำให้ต้องบอกว่าเวทีทุกเวทีไม่มีล็อกถึงแม้ล็อกผมก็ไม่เอา ล็อกแล้วไม่มีคุณภาพไม่ทำ นะครับ
มีมีคนสนใจเข้ามาเยอะไหมคะ
พอสมควรครับไม่ว่ากระทั่งภาคเหนือหรือภาคใต้ แต่ผมก็ต้องเช็คก่อนว่าสนใจเนี่ยอยากมาเพื่ออะไร นะครับหนึ่งตอนตอนนี้มีทุกอย่างที่สนใจนะครับอ่าหนึ่งหน้าตาดีก็มี นะครับสองหน้าตาไม่ค่อยดีก็มี นะฮะนั่นก็คือดูความสามารถ แต่ตอนนี้เรายังไม่รับเหมือนที่ผมบอกนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรารับมาแล้วเราไม่สามารถทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอย่ารับมาดีกว่า มาที่ Starwell แล้วชีวิตต้องดีขึ้น ครับ
ในอนาคตระยะยาวอ่ะบ้านบ้านคนละครเนี่ยมันจะเหมือนกับเอสุภาชัยในการผลิตเด็กออกไปอีกอนาคต
เอ่อ คงไม่ไม่เป็นอย่างนั้นที่ว่าผลิตเด็กแต่เป็นการสร้างมากกว่า เป็นการให้โอกาสมากกว่านะฮะก็คือว่าเราเราผลิตเอ่อหรือสร้างเด็กเพื่อ มาแสดง สังกัดของเราที่เราทำอยู่แล้วก็ส่งให้กับผู้จัด หรือส่งให้กับช่อง นะฮะตามความสามารถที่เด็กมี แต่ของคุณเอสุภาชัยเขาจะสังกัดเขาอย่างเดียวแล้วก็ส่งไปแต่ละช่องเขาไม่ได้ผลิตละครเอง ครับจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือน ครับ
แล้วน้องๆในสังกัดแต่ละคนนี้มีสัญญายังไงครับ
มีครับมีสัญญาบางคนสัญญาไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเรา พัฒนาน้องมากหรือน้อย ถ้าบางคนให้มาลองดูยังไม่มีสัญญา แต่น้องคนไหนที่เราเรามีแผนพัฒนา ก็จะต้องคุยกับน้องก่อนว่าผมจะทำแผนพัฒนาให้น้องทราบเลยว่าเราจะทำอะไรให้น้องบ้าง แล้วหลังจากนั้นเรามีแผนเป็นเอกสารไม่ใช่แค่คำพูดแล้วเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้กับเราหนึ่งใบแล้วให้น้องหนึ่งใบเก็บไว้ว่า ผมสามารถทำได้ตามแผนหรือไม่ แล้วค่าใช้จ่ายที่เราพัฒนาน้องทุกอย่างเราก็จะแจ้งให้น้องทราบ แล้วให้น้องเซ็นด้วยแต่ไม่ต้องคืนเงิน ถ้าน้องไม่ดังไม่ต้องคืนแต่ถ้าน้องมีรายได้หมื่นขึ้นไปก็ต้องนำมาจ่ายค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายให้ก่อน ครับ
เราได้ตั้งเป้าไว้ไหมคะหรือว่าเราได้วางแผนไว้ไหมว่าหนึ่งปีเราจะผลิตได้กี่คนกี่คน
ไม่ครับเพราะถ้าวางแผนไว้จะทำให้เรากดดัน ผมจะไม่ทำงานอยู่บนพื้นฐานของความกดดันแต่ว่าผมจะวางแนวทางเป็นไปได้มากกว่า ครับ เหมือนอย่างส่งน้องไปประกวดเวทีที่โปแลนด์กับตุรกีผมบอกว่าน้องต้องพัฒนาความสามารถของตัวเองแต่น้องอย่าคาดหวังว่าน้องต้องได้เพราะว่าผมก็ไม่คาดหวังถ้าคาดหวังแล้วน้องจะกดดันผมไม่อยากให้น้องทำงานอยู่บนพื้นฐานของความกดดันอยากให้น้องทำงานบนพื้นฐานของความสุข มากกว่า ผมว่าเดี๋ยวให้น้องๆทุกท่านได้คุยดีกว่าเพราะว่าพี่ๆคงจะรู้จักผมพอสมควรแล้วเนาะ <laughs> อยากถามท่านใดไหมครับ
เพลงแล้วเพลงเพลงที่น้องร้องก็คือเป็นของค่ายบ้านคนละคร
อยาก ค่ายบ้านคนละครครับอืมของเรามีทีมที่มีประสบการณ์จากค่ายเพลงดังที่แต่งแล้วก็เรียบเรียงเนื้อร้องทำนองดนตรีแล้วก็ทำ เอ็ม วี แล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่ามาร่วมบริหารในบ้านคนละครคือต้องบอกว่าบ้านคนละครของเราเนี่ยเราจะมีสายสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงด้านการแสดงด้านรายการ นะฮะที่เข้ามาร่วมงานกับเรา นะครับแต่ไม่ได้เป็นลักษณะประจำเป็นแบบลักษณะเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นสัญญาการทำงานร่วมกัน ครับ
ตอนนี้การแข่งขันแข่งขันกันสูงอะค่ะแล้วทางบริษัทเนี่ยมีกลยุทธ์หรือว่ามีการตลาดยังไงบ้างสำหรับน้องๆที่จะรองรับต่อไปอะค่ะ
อ๋อเราต้องบอกว่า เรื่องการตลาดรองรับเนี่ยเออต้องต้องบอกเลยนะเราไม่คิดจะแข่งกับใครเนื่องจากว่าเราไม่ได้มองถึงตัวกำไรมาอันดับที่หนึ่ง เรามองถึงการให้โอกาสเราก็เลยไม่ได้มองกลยุทธ์การตลาดในการจะไปแข่งกับใครเลย ครับ เราก็จะถือว่าอ่าคือคือผมไม่ได้มองว่าเป็นการได้เปรียบแต่ว่าเราจะทำงานไม่กดดันตรงที่ว่าเรามีธุรกิจหลักของเราหลากหลายธุรกิจบ้านคนละครเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจในการสร้างรายได้แต่เป็นธุรกิจในการสร้างโอกาส ครับ
เราเรามีเครือข่ายเยอะไหมคะพอเราปั้นน้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพร้อมที่จะไปทำงานเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้อย่างอย่างอย่างน้องลมก็มีก็มีผู้จัดละครนะฮะ บริษัทดังนะฮะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ ช่องช่องช่องหลัก ที่จะให้น้องไปไปแคสบทดีๆนะฮะ แล้วก็มีช่อง ก็น่าจะเป็นช่องหมายเลขหนึ่งสองนะครับ ที่ผมมี connection อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าน้องไป cast แล้วความสามารถจะถึงแค่ไหน ครับ คือมันไม่ใช่ดูแค่แค่หน้าตา มันไม่ได้ดูแค่ connection มันดูมันดูความสามารถหลาย ๆ ด้าน นะครับ
ก็ดูแลจนกว่าน้องจะมีงานทำจนอะไรตลอดเลยใช่ไหมคะ
คือ เราดูแลทั้งเรื่องของการพัฒนาความเป็นศิลปิน เราดูแลในเรื่องของ อ่าถ้ามีงานการ ที่พักอาหารการเดินทาง การวางตัว การ เขาเรียกว่าการวางตัวในสังคม แม้กระทั่งในเรื่องของอ่าแฟนเราไม่ห้ามมีแฟน แต่เราต้องรู้ว่าความเหมาะสมอยู่แค่ไหน นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของดูแลเรื่องอะไรเรื่องงาน เรื่องการเรียน น้องคนไหนที่อยากเรียนก็มาคุยกับเรา ผมก็จะให้คำแนะนำที่จะไปเรียนต่อ น้องคนไหนอยากทำงานประจำ นะฮะวันในวันว่างก็มาทำงานประจำกับเรา ทั้งเรียนทั้งการทำงาน ทั้งงานด้านบันเทิง ทั้งการดำเนินชีวิต คือผมไม่ได้มองว่าต้องมีรายได้จากน้องเขาแต่ผมมองว่าโอกาสอะครับ วันนี้ผมเป็นคน ผู้ใหญ่ที่มีมีแรงในการทำงาน วันหน้าผมก็เป็นคนแก่ครับ น้องๆรุ่นนี้วันนี้เป็นวัยรุ่นวันหน้าก็เป็นคน วัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่ ก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยวันนี้ได้รับโอกาสแล้วก็วันหน้าก็ต้องให้โอกาสคนรุ่นต่อๆไป การให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โดยเฉพาะการให้โอกาสครับ
มีท่านใดมีประเด็นสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
น้องจะโชว์เพลงบ้าง
ใช่
รู้สึกว่าตั้งแต่ที่ได้เซ็นสัญญานะคะก็จริงๆออลลี่ก็ประกวดนะคะมิสแกรนด์เป็นของมหาสารคามค่ะ ก็แต่ว่าได้รู้จักกันกับท่านด็อกเตอร์มาก่อนหน้าที่จะลงประกวดแล้วนะคะ ก็คือ คือท่านด็อกเตอร์ก็คอยให้คำแนะนำทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องทำงานค่ะก็วันว่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานได้ค่ะแต่วันไหนที่เรามีงานเราก็สามารถที่จะรับงานได้ค่ะก็ความรู้สึกก็คือ อบอุ่นค่ะเหมือนท่านเป็นพ่ออีกคนหนึ่งค่ะแล้วก็คิดว่า น้องๆพี่ๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันก็จะรู้สึกอบอุ่นเหมือนกันก็ จะรู้สึกอบอุ่นทั้งพี่ๆพนักงานที่ออฟฟิศแล้วก็พี่ๆที่คอยดูแลทุกท่านค่ะแล้วก็ อย่างเราทั้งหมดก็จะสนิทกันมากค่ะก็ไปได้ด้วยกันทุกที่ค่ะก็เหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะมาอยู่นี่ก็เหมือนครอบครัวค่ะเป็นเหมือนเป็นครอบครัวมากกว่าที่เราจะ ร่วมกันสร้างให้สังกัดของเรามัน มีความก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ
ค่ะก็หลังจากนี้นะคะน้องๆ
ไหลมาครั้งแรกก็บอกว่ารักรู้จักกับเราอย่างนั้นอย่างนี้ อยากมาขอเป็นแฟนกับน้องอยากจะมองจ้องตาสักที ไลไลไลถ้าไอฮักให้ไอกดไลค์เมนเมนเมนถ้าไอฮักให้ไอคอมเมนต์ฮักก็ให้ไอบอกถ้าบ่ฮักก็แค่ให้บอกอย่ามาหลอกมาเทียมน้องเด้อ ไลไลไลถ้าไอฮักให้ไอกดไลค์เมนเมนเมนถ้าไอฮักให้ไอคอมเมนต์ฮักก็ให้ชัดเจนอย่าเห็นน้องเป็นของเล่น จะบอกให้ไอมาบายฟรี ไลน์มาครั้งแรกก็บอกว่ารักรู้จักกับเรานั้นเป็นอย่างดี จะเชื่อถือไอได้จังใดกลัวมันหลอกให้ฮักแล้วนี้ น้องบ่ให้บายฟรีเด้อ
อยากให้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับต้องบอกว่าบ้านคนละครนะครับเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เนื่องจากว่าบ้านคนละครเกิดมาจากการมองถึงโอกาส ซึ่งผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ มีความฝันมีความอยาก อยากจะทำงานอยากจะช่วยแต่ว่ามันไม่มีโอกาส วันนี้ผมมีโอกาสแล้วก็อยากเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่มีความฝัน มีความสามารถ แล้วก็อยากจะทำงานด้านบันเทิงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีน้อง ห้าหกคนนะฮะที่มีความฝันมีความอยากแล้วก็วันนี้มีความสามารถนะครับ ต้องบอกว่าผลงานของเราตอนนี้ก็คือครอบครัวหรรษาทางช่องห้าซิทคอมทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มสี่สิบห้าครับ แล้วก็ตอนนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ทำครัวหลั่นล้าอยู่นะครับ ตอนนี้แล้วก็มีเวทีประกวด Mister Supranational Thailand นะครับ แล้วก็ Best Model of Thailand นะครับครับผม
งานนี้ถือว่าเป็นการคืนให้สังคมไหมคะเพราะว่ารับเด็กที่ต้องการมีโอกาสเข้ามามีรายได้มากขึ้น
ผมมองว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและให้โอกาสคนที่อยากมี อยากจะเดินตามความฝันที่ตัวเองต้องการมากกว่า ของผมไม่ได้ทำด้านบันเทิงอย่างเดียว ผมสนับสนุนด้านการศึกษา เด็กบางคนอยากเรียนเนี่ยเราก็ทำโครงการทวิภาคี เรียนต่อจนจบปริญญาตรีหรือบางคนก็ได้ทุนเรียนต่อปริญญาโทต่ออย่างเงี้ยครับทางด้านการศึกษาทางด้านการแสดงทางด้านนักร้อง หรือแม้กระทั่งทุกๆด้าน โดยเฉพาะ ที่ผมสนับสนุนคนของตาเวลก็คือเป็นคนดีของสังคม ถ้าเรามีโอกาสแล้วอย่าลืมมีจิตอาสาช่วยเหลือและพัฒนาสังคมกันต่อไปครับ
ตอนนี้การแข่งขันในวงการบันเทิงนับว่าสูงมากเราถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับ
มี plan ยังไงบ้างคะในการที่จะแข่งขันกับวงการนี้
คือต้องบอกนะครับว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงมากที่ผมบอกว่าเราไม่เครียดเราไม่กดดันเราไม่วางกลยุทธ์แต่เราจะสร้างโอกาสแล้วก็พัฒนาเด็กให้มีความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงเดินแบบถ่ายแบบน้องทุกคนสามารถทำได้แล้วสำคัญที่สุดนะครับคือสายสัมพันธ์ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเราอาจจะได้รับโอกาสนะครับจากคนที่มีประสบการณ์คนที่มีความสามารถและคุณมีผลงานที่ผ่านมามาร่วมงานกับเราเราก็ได้รับโอกาสในการทำงานด้านบันเทิงครับ
อยากฝากอะไรให้กับน้องๆที่สนใจทางด้านนี้
อ่าต้องบอกน้องๆทุกคนนะครับถ้ามีความฝัน อยากพัฒนาตัวเองอยากสร้างโอกาสสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอยากทำให้ตัวเองมีคุณค่าอย่าลืมครับบ้านคนละครเป็นหนึ่งโอกาสนะครับที่จะสร้างฝันให้เป็นจริงครับ
ค่ะให้แนะนำตัวเองหน่อย
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ่มนะคะ ชนกพิมดาฉัตรเมืองปักค่ะ ศิลปินสังกัดบ้านคนละครสองสามสี่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโรม ภานุพงศ์วัฒมาศสังกัดบ้านคนละครสองสามสี่ครับ
ค่ะก่อนที่จะมาเข้าบ้านคนละครเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาบ้าง
ก็จริงๆแล้วอุ๋มเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการประกวดค่ะแล้วก็ในเรื่องของการแสดงเดินแบบ
อืม อืม
แล้วก็เลยได้ได้ได้เดินตามความฝันของตัวเองด้วยการประกวด แล้วก็ประจวบเหมาะกับเรียนจบค่ะ เพิ่งเรียนจบปริญญาก็เลยได้ประกวดมิสแกรนด์สระบุรีก่อน
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วแล้วก็ได้ตำแหน่งมิสแกรนด์สระบุรี
อืม
ค่ะ ก็เลยได้เจอกับท่านด็อกเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ใช่พอพอได้เข้าไปประกวดก็เหมือนได้ร่วมงานกับท่านด็อกเตอร์ก็เลยรู้สึกว่าท่านเป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็ เห็นถึงเห็นถึงโอกาสแล้วก็ เหมือนแนะนำเราอะค่ะ แนะนำสอนเรา ท่านก็จะสอนในหลาย ๆ เรื่องค่ะ ไม่ใช่แค่ในเรื่องงาน ในเรื่องของการดำรงชีวิตต่าง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
การพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองเนี่ยก่อนที่เราจะมาก่อนที่เราจะมาเข้าบ้านคนละครเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยยังยังไม่ได้ดูเป็นเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีคนช่วยดูแลหรือว่าเหมือนร่างร่างแผนงานให้เรา แต่พอได้เข้ามาในสังกัดบ้านคนละครเนี่ยก่อนอื่นเลยนายท่านดรเนี่ยก็จะช่วยช่วยสอนช่วยบอกเราว่าแผนการพัฒนาของเราเนี่ยในแต่ละในแต่ละเดือนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เราควรไปในทิศทางไหน เราเด่นในเรื่องไหนนายก็จะสนับสนุนในเรื่องนั้นค่ะ ใช่
และอย่างตอนนี้รางวัลล่าสุดที่ได้มาคือ
ก็รางวัลล่าสุดนะคะ ตอนนี้ก็เป็น Miss Best Model Thailand สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็เพิ่งกลับจากตุรกีได้ สองสาม วันเองค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับรางวัล Best National Costume นะคะ เป็นชุดประจำชาติยอดเยี่ยมค่ะ
อ๋อ
ชื่อชุดว่ารจนาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้อ่า Best Asia ค่ะ ก็คือเป็นราชินีที่ที่สวยที่สุดในทวีปเอเชียค่ะ ใช
โอ่ โอเคแล้วอ่ะน้องผู้ชายบ้างก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเข้าบ้านคนละครเราทำอะไรมาบ้าง
อ่าผมก็เดินสายประกวดเหมือนกันครับผมแล้วก็ชชื่นชอบในการเดินแบบแล้วก็ชื่นชอบในการถ่ายแบบครับผม
อืม อ่าฮะ อือหือ
พอมาเจอท่านด็อกเตอร์ก็รู้สึกว่ามันเป็นครอบครัว
อืม
มากกว่าครับแล้วยิ่งมาเจอที่แบบว่าอ่าท่านก็ดูแลดีครับผมแล้วก็พี่ๆครับผมที่อยู่ในสตาร์เวลครับก็ดูแลอย่างดีเหมือนครอบครัวจริงๆครับรู้สึกว่าอบอุ่นครับครับอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขครับผม
แล้วตอนนี้เรียนจบหรือยัง
ตอนนี้เรียนยังไม่จบครับ
อ๋อก็คือเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
ครับผม
แล้วตอนนี้การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรมากขึ้นไหม
มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นเรื่องอ่า
อือฮึ อยากเห็นได้ชัดมีด้านไหนบ้าง
มีด้านงานด้วยครับงาน
อ่าฮะ
ครับงานนี่คือเด่นเลยคือเข้ามาเรื่อยๆมีงานเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วแล้วก็เรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยครับคืออาจจะแบบแต่ก่อนอาจจะแบบไม่ค่อยแบบตรงเวลาเท่าไหร่แต่ว่าพอมาอยู่บ้านละครแล้วรู้สึกว่าตรงต่อเวลาขึ้นแล้วก็รู้จักอ่าพัฒนาตัวเองแล้วก็มีเห็นเพื่อนๆอยู่ในบ้านละครครับผมแล้วก็มีแรงผลักดันขึ้นมาอีกเท่าตัวครับ
ถือว่าแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้น
แล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคคือสอนให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ครับผม
ใช่
ใช่ครับใช่
รับผิดชอบมากขึ้นแล้วตอนนี้เรามีผลงานอะไรบ้าง
ครับผม ตอนนี้ผมก็เป็นตัวแทนไปประกวดที่ประเทศโปแลนด์เพิ่งเพิ่งบินกลับมาครับผม
อืม อือหือ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มอบหมายอ่าจากท่านด็อกเตอร์แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ที่
อืม
ได้ทำเพื่อคนไทย
ใช่ครับใช่แล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้ไปต่อสู้ที่ยุโรป
อือหือ
ครับแล้วก็สนุกสนานครับร่าเริง แล้วก็เห็นว่ามีกระแสเรื่องผ้าขาวม้าด้วย
อืม
<laughs> เห็นว่าลายเหมือนว่าธงชาติครับ
อือหือ
ตอนนั้นอ่าใส่เป็นชุดว่ายน้ำครับ
และตอนนี้มีของสำหรับน้องเองอะมีแผนงานอะไรออกมาที่จะให้ประชาชนทั่วไปติดตามไหม
ตอนนี้ก็คงจะเป็นถ่ายแบบนะครับแล้วก็เดินแบบครับอ่าตอนนี้ยังรับอ่าเรื่อยๆครับ
จ้ะ อ๋อ
อาจละครอาจจะตามมาทีหลังครับอาจจะต้องเรียนด้วย
ครอบครัวหรรษา
อือฮึ
ครับผม
ค่ะก็ให้น้องผู้หญิงปิดท้ายนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ได้
อยากให้ฝากถึงประชาชนหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยงานด้านทางวงการบันเทิงเนี่ยควรจะทำยังไงบ้างแล้วก็ใฝ่ฝันความล่าความฝันตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะก่อนอื่นนะคะถ้าเกิดเรารู้ว่าเราชอบอะไรเนี่ยถ้าเราชอบในการประกวดเนี่ยหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองเป็นผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันเพราะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการใส่ใจ ในตัวของเราเป็นการรับผิดชอบในตัวของเรา ถ้าเราเลือกในทางเดินนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนให้กับชีวิตเราค่ะว่าเราจะต้องก้าวไปใน step ไหนให้มันถูกขั้นถูกตอนนะคะ แล้วก็เดินตามความฝันของตัวเอง ประกวดหรือลองอ่าไปถ่ายแบบลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ได้ทำค่ะหยิบยื่นโอกาสมาก็เป็นสิ่งที่ดี พิจารณาแล้วก็ลองทำตรงนั้นให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าอุ่มเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่รักการประกวดหรือรักการเดินแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานการแสดงหรือร้องเพลงเหมือนที่เพื่อนๆที่อยู่ในสังกัดได้ทำนะคะ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ดีค่ะ เพราะว่า เราได้แสดงถึงถึงศักยภาพของตัวเราเอง เราได้รู้ว่าจุดเด่นของเราคืออะไรจุดด้อยของเราคืออะไร แล้วก็การที่ได้มาอยู่ในบ้านคนละครเนี่ย มันเป็นการที่ทำให้พัฒนาศักยภาพของตัวเองเราเรื่อยๆ เพราะว่าจะมีพี่ๆ แล้วก็จะมีท่านดรนะคอยบอกค่ะว่า เราควรที่จะพัฒนาไปในแนวทางไหน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดต่อตัวเรา แล้วก็เพื่อสังคม เพราะว่าการที่เราได้มาทำงานตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเราเองเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าการที่เราได้แสดงละครหรือว่าได้เดินแบบเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้ประชาชนน่ะมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ ก็เลยอยากสร้างโอกาสให้กับคนที่มีความฝัน มีความอยาก มีความสามารถ เพื่อจะก้าวสู่วงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดง